แล้วเดือนเดือนนี้ที่เปิดวันที่สิบสองใช่ไหมครับก็ให้เข้าฟรี จนถึงสิ้นเดือนเลย เผื่อช่วงคนเยอะอะไรเงี้ย อันนี้ไว้ละตีเส้นตีอะไรไว้
สวนเสือจะมีการเปิดบริการให้ประชาชนเข้าฟรีรายละเอียดเป็นยังไงแล้วส่วนของมาตรการป้องกันโควิดเนี่ยสวนเสือมีมาตรการอย่างไรบ้างครับผม
ครับก็เราจะเปิดวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยก็เพื่อเป็นการให้ประชาชนคนไทยเนี่ยได้ผ่อนคลาย
ครับ
นะครับได้มีสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาอีกที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเปิดให้บริการโดยไม่เก็บค่าผ่านประตูนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน
อ่า
แต่เราก็ให้ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติสามารถเข้ามาเที่ยวชมได้ฟรี ทีนี้มาตรการต่างๆที่จะป้องกัน การแพร่ระบาดของเชื้อนะครับ เราก็มีจุดคัดกรองก่อน ทางด้านหน้าเลยนะครับ จะมีการวัดอุณหภูมิ แล้วก็จะมีเจลล้างมือ
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีอุโมงค์ พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ รวมถึงทุกท่านที่มาเนี่ยก็จะต้องมาสแกน ไทยชนะ
ไทยชนะอ่า
นะครับ แล้วก็พอเข้ามาด้านในเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่เปิด
ครับ
นะครับ การเดินชมสัตว์ต่างๆเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหา นะครับ แต่ว่าจุดจุดที่มีสัตว์ต่างๆเนี่ยเราก็ยังมี การเว้นระยะ
อ่า
นะครับ เราจะมีการ ขีดเส้นหรือว่าแบ่งโซนเอาไว้นะครับ แต่ละจุดเนี่ยก็จะมีจำกัดคนที่เข้าไปชมสัตว์ต่างๆนะครับ
ครับ
ส่วน ตัวการแสดงเนี่ย เราก็มีการเว้นระยะห่างเช่นกันนะครับ ที่นั่งเนี่ยก็จะมีหนึ่งเว้นสอง
ครับ
นะครับทำให้จำนวนที่นั่ง ก็จะลดลงมาเหลือประมาณ การแสดงละ สองถึงสามร้อย ที่ นะครับ โดยแต่ละการแสดงเนี่ย เราก็จะจำกัด ทางเข้าเหลือแค่จุดเดียว นะครับก็คือเพื่อเป็นการคัดกรองอีกอีก
อืม
ด่านด่านหนึ่งนะครับ ก็คือว่า เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยนับจำนวน ของ ผู้เข้าชม
ครับ
ของแต่ละโชว์เนี่ย ถ้าเต็มแล้วเราก็จะ เบรกนะครับ ก็ขอให้ ผู้ผู้ชมเนี่ย ไปชมในรอบต่อไปหรือว่าไปชมการแสดงอย่างอื่นก่อน
ทำไมทำไม